สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำขาหมูนะคะ เริ่มจากเราจะมาล้างขาหมูก่อนค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ล้างน้ำเปล่าหนึ่งรอบค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมเครื่องต้มยำกันนะคะ เริ่มจากตะไคร้ค่ะ ก็หั่นปลายออกค่ะ แล้วก็ทุบค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ปลายๆนี่เอาทิ้งไปนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีกลิ่นหอมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ พับค่ะ แล้วก็ฉีกค่ะ เนี่ยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข่านะคะ หั่นเป็นแว่นๆค่ะ มะเขือเทศค่ะ เอาทิ้งค่ะ หั่นเป็น สี่ชิ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงเราเอาไปแช่น้ำครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะได้แกะง่ายนะคะ ก็หั่นตรงรากเขาออกค่ะ แล้วก็ทุบค่ะ แค่นี้ค่ะ พอหั่นรากเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทุบค่ะ แล้วก็แกะเปลือกนอกออกค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อค่ะ เปิดเตาค่ะ ใส่ขาหมูลงไปค่ะ เครื่องต้มยำค่ะ ก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ปิดฝาต้ม ต้ม สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเขามาได้ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ มะเขือเทศค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้มให้มะเขือเทศสุกก่อนค่ะ ต้มสักสิบนาทีนะคะ ให้มะเขือเทศสุกค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเขามาได้ครบอีกสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผักชีฝรั่งค่ะ พริกจินดาสดนะคะ เอาไปตำค่ะ อันนี้จะเป็นพริกจินดาแห้งนะคะ เอาไปคั่วนะคะ แล้วก็เอามาตำค่ะ มะนาวนะคะ เราจะบีบตอนที่เรา เสิร์ฟนะคะ เพราะว่าถ้าบีบ ตอนนี้ค่ะ เวลาเราทานนะคะ เราจะทานไม่หมดนะคะ แล้ว พอเราเอามาอุ่นอีกทีนึงอะค่ะ ถ้ามะนาวมันโดนความร้อนนะคะ เขาจะขมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ ใส่มะเขือเทศแล้วทำให้น้ำเขาสีสวยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็บีบมะนาวค่ะ แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ ค่ะสำหรับต้มยำขาหมูวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ